บางครั้งเราไม่ต้องการคำพูดมากมาย แค่ต้องการพื้นที่เล็กๆ ที่ไม่มีเสียงรบกวน เพราะในความเงียบนั่นเอง เราเริ่มมองเห็นชัดขึ้น เห็นตัวเอง เห็นโลก และเห็นความหมายของการมีชีวิต นี่คือเส้นทางของความเงียบ The Quiet Path หนทางที่ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องแข่งขัน แค่ค่อยๆเดิน แล้วฟังเสียงของชีวิตที่พูดอยู่ตลอดเวลา Silence is not the absence of life. It is life itself, unspoken. An anonymous monk's note found in a monastery, 1893 มีบางเส้นทางในโลกที่ไม่ได้ถูกวัดด้วยระยะทาง แต่วัดด้วยความสงบของใจที่เดินอยู่บนเส้นทางนั้น The Quiet Path หนทางแห่งความเงียบ คือการเดินทางที่ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องมีเป้ ไม่ต้องมีแผนที่ แต่ต้องการหัวใจที่กล้าพอจะฟังความเงียบ ในศตวรรษที่ 19 เฮนรี่ เดวิด โทโร เดินทางออกจากเมืองบอสตันไปอยู่คนเดียวในกระท่อมไม้เล็กๆ ริมทะเลสาบวอลเดน เขาไม่ได้หนีจากสังคม แต่เขาอยากฟัง อยากฟังเสียงของชีวิตที่ไม่ได้พูด เขาเขียนไว้ในวอลเดนว่า I went to the woods because I wished to live deliberately. ฉันไปป่า เพราะอยากใช้ชีวิตอย่างมีเจตนา ในความเงียบของป่า เขาได้ยินเสียงที่ไม่เคยได้ยินในเมือง เสียงของลมที่ค่อยๆ เปลี่ยนทิศ เสียงของน้ำที่กระทบฝั่งในจังหวะเดียวกับลมหายใจของเขา และเสียงของความเป็นมนุษย์ที่กำลังกลับบ้าน ความเงียบไม่ใช่เพียงการไม่มีเสียง แต่มันคือความละเอียดของการรับรู้ เมื่อเราเงียบพอ แม้เสียงเล็กที่สุดของชีวิตก็เริ่มดังขึ้น เสียงของต้นไม้ที่ยืดตัว เสียงของหัวใจที่เต้นโดยไม่ต้องสั่ง เสียงของความคิดที่เรามักกลบไว้ด้วยเสียงของโลก ความเงียบไม่ได้มอบคำตอบให้เรา แต่มันสร้างพื้นที่ให้คำตอบได้ปรากฏ ซิแรน เคอร์กิการ์ดนักปรัชญาชาวเดนมาร์กเคยเขียนไว้ว่า If I were a doctor, I would prescribe silence. ถ้าฉันเป็นหมอ ฉันจะจ่ายยาคือความเงียบ เพราะเขารู้ว่าความเงียบคือยารักษาความสับสนของจิต เมื่อมนุษย์พูดมากเกินไป เขามักฟังน้อยลง เมื่อเรามีคำอธิบายมากเกินไป เรามักสูญเสียความเข้าใจที่แท้จริง ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างแข่งกันพูด The Quiet Path อาจเริ่มต้นด้วยการฟัง ไม่ใช่ฟังเสียงคนอื่นเท่านั้น แต่ฟังช่องว่างระหว่างคำพูด นักฟิสิกส์และนักดนตรีรู้สิ่งเดียวกันดีว่า ถ้าไม่มีความเงียบ ดนตรีก็ไม่งดงาม เพราะเสียงทุกเสียงต้องอาศัยช่องว่างเพื่อหายใจ เช่นเดียวกับชีวิต ถ้าเราไม่มีช่วงเวลาของความเงียบ ความหมายของการมีชีวิตก็จะหายไปในเสียงรบกวนของโลก The Quiet Path จึงไม่ใช่การเดินหนีเสียง แต่เป็นการเดินเข้าไปในเสียงทั้งหมดอย่างเงียบ เพราะเมื่อเราเงียบพอ เสียงที่เคยรบกวนจะกลายเป็นเสียงของการดำรงอยู่ เสียงรถกลายเป็นเสียงของการเดินทาง เสียงคนพูดกลายเป็นเสียงของความพยายามที่จะสื่อสาร เสียงหัวใจเราเอง กลายเป็นเสียงของชีวิตที่ยังไม่ดับ เรเน่ ริลเคอร์กวีชาวเยอรมัน เขียนไว้ใน Letters to a Young Poet ว่า "Let everything happen to you, beauty and terror. Just keep going. No feeling is final." จงยอมให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นกับเจ้า ความงามและความหวาดกลัว เดินต่อไปเถิด ไม่มีความรู้สึกใด ถาวร ริลเคอร์พูดถึงความเงียบในฐานะเพื่อนของความไม่แน่นอน เพราะเมื่อเราเงียบพอ เราจะเริ่มเห็นว่าความสุข ความเศร้า ความเหงาหรือความหัง ต่างก็เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป และเราคือผู้เฝ้ามองสิ่งเหล่านั้น ด้วยใจที่สงบ บนหนทางแห่งความเงียบ เราอาจค้นพบสิ่งที่โลกพยายามซ่อนมาตลอด คือความจริงที่ไม่ต้องอธิบาย นักดนตรีชื่อจอห์นเคจเคยสร้างบทเพลงชื่อ 433 ซึ่งทั้งเพลงไม่มีเสียงดนตรีเลย นักเปียโนเพียงนั่งเฉยๆ เป็นเวลา 4 นาที 33 วินาที ผู้ชมหลายคนงุนงง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงอื่น เสียงหายใจของคนข้างๆ เสียงลมในห้อง เสียงความรู้สึกภายในของตนเอง จอห์นเคจพิสูจน์ว่าความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยชีวิต เพียงแต่เราไม่เคยฟังมันอย่างตั้งใจ บางครั้ง The Quiet Path ก็ไม่ได้เริ่มจากภายนอก แต่มาจากการยอมรับเสียงในใจ เสียงของความกลัว เสียงของคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ เสียงของอดีตที่ยังไม่หายไป เมื่อเราฟังมันด้วยความสงบ เสียงเหล่านั้นจะค่อยๆเบาลง และในที่สุดมันก็กลายเป็นความเงียบ อัลเบิร์ต คามูนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสเคยเขียนไว้ว่า "In the midst of winter, I found there was within me an invincible summer." ในท่ามกลางฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ฉันพบว่าภายในฉันยังมีฤดูร้อนที่ไม่อาจถูกทำลายได้ ความเงียบก็เช่นนั้น มันไม่ใช่ความหนาว แต่คือแสงอุ่นที่อยู่ใต้หิมะ คือพลังที่ทำให้เราเข้าใจว่า แม้โลกจะดูมันมืดมิดแค่ไหน เสียงของชีวิตก็ยังคงอยู่ในใจเรา The Quiet Path คือการเดินโดยไม่ต้องรีบ การฟังโดยไม่ต้องเข้าใจทันที และการอยู่โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ในความเงียบเราไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องแข่งขัน เรากลับมาเป็นมนุษย์ที่มีลมหายใจอีกครั้ง The Quiet Path คือการเดินโดยไม่ต้องรีบ การฟังโดยไม่ต้องเข้าใจ และการฟังชีวิต จนเราได้ยินเสียงของความจริง